เรามาอยู่แถวพุทธมณฑลสายสามนะครับ กรุงเทพโอเคครับบ่อนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของสะดือกับ skimmer เดี๋ยวนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้กับคุณลูกค้ากัน สรุปเราต้องย้ายมากลางในสวนนะฮะตรงนู้นไม่ได้ที่ไม่พอ เดี๋ยวเรากำลังรื้อวัสดุกองเก่าของลูกค้าขึ้นมานะจากบ่อ
ให้มาคืนทำเลย
ตอนนี้เราก็ยังหาเจออยู่นะฮะบ่อกรองที่ใช้ไม้ไผ่เนี่ยทำเป็นฐานรองกองนะ อันนี้คือยุคแปดสิบเลย มาแล้ว ปลาทองอยู่ในบ่อกองเอาออกก่อนมาดิ เออเกือบไปแล้วไปเลย
มันต้องเป็นเกลียวนอกเกลียวใน
โอเคทยอยย้ายปลาบ่อล่างแล้วนะครับบ่อน้ำตกด้านบนเราเริ่มล้างทยอยเก็บตามลงมาแล้ว ตัดต่อใส่เช็ควาล์วขนาดใหญ่สามนิ้ว สวัสดีครับวันนี้ค่อยหนึ่งแปดศูนย์ เรามาอยู่แถวพุทธมณฑลสายสามนะครับกรุงเทพ วันนี้เรามีภารกิจแก้ระบบกรองบ่อปลาให้กับคุณลูกค้า โอเคทีมงานเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวรอลูกค้าเปิดประตูแล้วไปดูบ่อกัน
ไม่ลงอีกขยะ
โอเค ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าประตูอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องเอารถเข้าอีกคันได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม เอารถเข้าอีกคันได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวน้องอย่าเพิ่งปิดนะหรือเราเปิดประตูรถเล็กไว้พี่ก็ได้ โอเคครับ อ่าบอกอยู่ทางด้านบ้านนะข้างๆบ้านนะครับ โอเค อ่าโซนที่อยู่ตรงนั้นคือบ่อกอง ล้างบ่อกองกลางบ่อผ้าใบย้ายปลาขึ้นทั้งหมด สูบน้ำออกหมด
ระวังระวัง ช่วยเท่าไหร่
อ่า โอเคครับบ่อนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของสะดือกับ skimmer เดี๋ยวนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้กับคุณลูกค้ากัน ตรงนี้
มันก็ต้องดูว่ามันไม่มีทางอื่นเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะว่า
อ่า ครับ
มันจะมีทางอื่นไหม
โอเคแนวกลางบ่อผ้าใบนะเดี๋ยวเรากางบนระแนงไม้นี่แหละ
ผมไปหา
สรุปเราต้องย้ายมากลางในสวนนะฮะตรงนู้นไม่ได้ที่ไม่พอ บ่อผ้าใบใหญ่เกิน โอเคตอนนี้เรากำลังสูบน้ำเข้าบ่ออยู่ เดี๋ยวเรากำลังรื้อวัสดุกองเก่าของลูกค้าขึ้นมานะจากบ่อ
ให้มากินครับเลย
อ่าโอเค ตอนนี้เราก็ยังหาเจออยู่นะฮะอ่าบ่อกรองที่ใช้ไม้ไผ่เนี่ย ทำเป็นฐานรองกรองนะ อันนี้คือยุคแปดสิบเลยฮะ ใช้ไม้ไผ่เป็นฐานรองกรองเนี่ย แสดงบ่อได้มีอายุพอสมควรแล้ว มาแล้วปลาทองอยู่ในบ่อกองเอาออกก่อน
นี่นี่ตัวหนึ่งเหลือตัวสุดท้าย
ไอตัวป้อมๆอ่ะ
กลมๆ ตัวเบลอแล้วว่ะ
ไหนมาดิ เออเกือบไปแล้วไปเลยเฮ้ยไปนู่น บ่อผ้าใบเลย
ถามว่ามันจะอยู่ได้ป่ะ
ได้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  ไอ้บังอย่าเหยียบปลาทองนะ โอ้โห ไปไปไปลูก เจ้าของบ้านดีใจนะเห็นปลาทองในปลาคาร์ฟเฉยๆ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วว่าทอง
เฮ้ย ระวังไหม้นะถ้าแห้งแล้วปิด เดี๋ยวรอให้มีน้ำเยอะก่อนดีกว่าแล้วค่อยดูด นี่เราขึ้นมาวิทย์กันอย่างนี้เลย
มันต้องเป็นเกลียวนอกเกลียว
โอเคทยอยย้ายปลาบ่อล่างแล้วนะครับบ่อน้ำตกด้านบนเราเริ่มล้างทยอยเก็บตามลงมาแล้ว อ่าโอเค ใกล้แล้ว ใกล้หมดแรงกันแล้ว เฮ้ยหิวไปพักกินข้าวก่อนได้นะ สะอาดเนี้ยบ แทบจะเลียก้นบ่อกันเลย โอเค ตัดภาพมาผมออกไปซื้อของ เช็ควาล์วขนาดสามนิ้วใหญ่นะฮะบางร้านไม่มีขายไม่มีสต็อก เพื่อจะมาใส่ปั๊มน้ำตกปั๊มน้ำตกมีสองตัว ไม่ให้น้ำมันลักกาลักน้ำเข้าหากัน อีกส่วนเรากำลังเดินท่อส่งลมนะฮะเติมอากาศลงในบ่อปลา ปั๊มลมตั้งอยู่ตรงนั้น เราต้องเลื้อยท่อ หาทางเลื้อยเอารูมา จริงๆแล้วน็อตตัวเนี้ยมันเป็นน็อตเหล็กนะครับแต่ลูกค้าให้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนไปได้แล้วสี่ตัว แต่ไอ้ท่อเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้นะน็อตมันพังไปแล้ว เอ้ยมันสนิมมันกิน สนิมมันกินนะต้องตัด เพื่อจะเปลี่ยนใส่น็อตสแตนเลสให้ใหม่ เดี๋ยวต้องแก้เปลี่ยนท่อสูตรให้เขาใหม่นะฮะล่นระยะ
ကြောက်နော်ရိုက်လား
เผื่อไว้บ้างก็ได้บอย
ရိုက်ဘူးဒီဘက်တော့လေးပဲဟာ
อย่าชิดมาก
แต่แต่อย่างนี้พอเราไปอย่างนี้แล้วก็เราก็กดตามปลายต่อแล้วนะ
ပိုက် ကိုကြီး လေးထိုင်ရ
อ่าใช่ครับ
အဲနော်တော့မဟုတ်ဘူးလို့ဆက်လိုက်တော့
กลับบ้านนะไม่ได้ครับ
ဒီ ဘက်အောက် ပြထားပါရိုက်ဒီ ကောင်ပိုက် လေးရိုက်ဒီတော့ကိုတော့ရိုက်
ปิดฝาบ่อ ทำประตูระบายน้ำท่อล้นทิ้งให้ลูกค้าใหม่ ของเดิมมันเป็นบอลวาล์ว กรอบแล้ว นี่ ตัดต่อใส่เช็ควาล์วขนาดใหญ่สามนิ้ว อ่าโอเคเหลืออะไรบ้างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะเดี๋ยวเรารอใส่ ยู วี ชุด อ่าโอเค เช็ควาล์วของน้ำตก ทั้งสองตัวสลับกันทำงานถูกต้อง วาล์วระบายน้ำเปลี่ยนจากตัว พี วี ซี ที่มันกรอบๆเป็นแบบมาตรฐานอย่างนี้ซะอ่าจะได้หมุนได้ง่ายๆ โอเค เหลืองานเดินระบบไฟ
ဒါဘလူးကဒါအာဘီကကြီးတော့ထားတာဟိုဘေးဘေး
เซตระบบไฟ timer ให้ลูกค้า โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตงานกัน โอเค
ဒီကောင်မလို့တော့
ชุดไฟ ยู วี ติดตั้งให้ใหม่ครบแล้ว ใส่วัสดุกรองอยู่
ဖြတ်လိုက်ဒီမှာပြဖြတ် ဖြတ်လိုက်
ชุดหน้าจาน skimmer โอเคตัดแต่งเสียงงานปูน
ဒါ မဲ့ဖြတ်လိုက်တယ်
ติดตั้งลูกลอยไซส์จัมโบ้ ลูกลอยเติมน้ำ ของ
ဒီကောင်ကအကုန်လုံးထည့်ထားမှာလား
ของเดิมมันเป็นขนาดสี่หุ่นนะแต่ที่ลูกค้าซื้อมาในขนาดนิ้วครึ่งนะคนละเรื่องกันเลยนะ
ဟိုအနည်း
แต่มาต้องใส่
အဲ့ဖြုတ်လိုက်ပြီးပါဖြုတ်လိုက်အကုန်လုံးပိုက်တာလေ
ဟိုအဲ့ဒီ အဲ့ဒီရ
โอเค ชุดลูกลอยหนึ่งนิ้วครึ่ง
အဲ့ဒီ ဟိုဒီကို
อลังการเลยไป ติดตั้งเรียบร้อย
အောက်ဆီဂျင်ပိုက် ယူလာလိုက်တယ်
โอเคครับคุณผู้ชม จากวันนั้นที่เราได้ทำการแก้ระบบกรอง เราก็ปล่อยให้ รอให้ลูกค้าเติมน้ำให้เต็มนะฮะวันนี้น้ำเต็มแล้ว อ่าโอเคสลับ skimmer ยังไม่ได้เดี๋ยวเราปรับให้ใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาย้ายปลาลงแล้วนะฮะปิดโปรเจกต์ งานที่นี่ เดี๋ยวนี้เราให้ทีมงานช่วยกันลุมตักใบไม้ก่อนนะครับ ไม่มีใครตักใบไม้ในบ่อเลย เดี๋ยวมันมีปัญหาแล้วก็มาอุดตันที่สะดือเนี่ย เดี๋ยวกำลังแก้ ระดับท่อของลูกลอยให้ลูกค้านะฮะ อีกฝั่งนึงก็ เริ่มย้ายปลาแล้ว เดี๋ยวเหลือขั้นตอนการปรับจูน skimmer นะครับหน้าจาน ให้อยู่ในระยะรับฟองของบ่อ โอเคครับสำหรับภารกิจงานแก้ระบบกรองบ่อปลาให้กับคุณลูกค้าท่านนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันสำหรับวันนี้โค้ชหนึ่งไปศูนย์ลาไปก่อน พบกับคลิปใหม่ครั้งหน้าของเราได้สวัสดีครับ